Stuff for one night. One night. One night.
และพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านนะคะทั้งผู้บริหารแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่งาน IQ Press Conference and Launching นะคะณศูนย์การค้า Central Plaza แห่งนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเจนจะรับหน้าที่พาไปพบกับความตื่นเต้นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ครั้งใหญ่จากทาง i-mobile นะคะ ในรุ่น IQ ที่จะนำมาเสนอให้กับทุกท่านในวันนี้ด้วยนะคะ 5 4 3 2 1 กดได้ เซอร์ไพรส์มากเลยได้ไม่เป็นไรเลยนะคะ ได้
ทดสอบ IQ แล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็สวยอย่างเดียวไม่พอนี่คะ ต้องฉลาดด้วยถึงจะเรียกได้ว่า smart จริง你想是小蛋糕吗จะสวยทั้งทีต้องมีความคิดด้วยค่ะ IQ กล้าท้าให้ลอง
กล้าท้าให้ลอง
ใช้ความคิดใช้ IQ
แล้วก็กล้องเขาชัด 8 ล้านพิกเซลครับผมก็พกแทนกล้องได้เลยครับผม
ถูกต้องแล้วนะคะ
อ่า
ต่อไปนี้ก็พกอย่างเดียว
ใช่
โทรศัพท์ได้หมดเลยทำทุกอย่างได้หมดไม่ว่าจะเข้าอินเทอร์เน็ตเล่น
ครับผม
IG แชทต่างๆ นานาหน้าจอก็ชัดมากๆหมาก confirm คุ้มค่าอัจฉริยะมากๆนะคะ
ใช่แล้ว คุ้มค่ามาก ครับ
แต่ว่าถ่ายแล้วแชร์ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็เครื่องนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือจะเป็นภาพนิ่งเนี่ย พอถ่ายเสร็จปุ๊บมันจะมีฟังก์ชันให้เลือก แล้วเราก็อัปโหลดได้เลยไม่ว่าจะเป็น Twitter Instagram หรือ Facebook ค่ะ
อ่า
เรียกว่าง่ายมากๆ
ง่ายคือคนที่เป็นคนทำงานเป็นนักธุรกิจเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะแบบเช็คตารางหุ้น approve email อย่างที่คุณบอมบอกไปได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฉลาดจริงๆนะคะ มากับการเปลี่ยนแปลงจริงๆ อัจฉริยะมากๆนะคะ มองหาความเปลี่ยนแปลงนะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลงไปใช้ อะไรที่ดีกว่า สนุกกว่านะคะ ก็ลองดูเลยรุ่น IQ นะคะ มาถึง 3 รุ่นด้วยกัน IQ1 2 แล้วก็ 5 นะคะ นี่